BaNANA Top สิบคลิปนี้ขอเสนอ ห้า จุดเด่นน่าใช้ของ ASUS ZenBook Flip S UX สามเจ็ดหนึ่ง ราคาและโปรโมชั่นในคลิปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แม้ว่าในช่วงนี้นะครับร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยเริ่มจะกลับมาเปิดกันแล้ว แต่การทำงานส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็น work from home นอกจากหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ และไรเดอร์ส่งอาหารที่สุดจะจำเป็นแล้วนั้นโน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ที่สำคัญโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นต้องครอบคลุมทั้งเรื่องทำงานและ entertainment อีกด้วย BaNANA Top Trend คลิปนี้จึงขอแนะนำ ASUS ZenBook Flip S UX สามเจ็ดหนึ่ง ที่มีความแรงเกินหน้าตามาแนะนำกัน มันจะดีจะเด่นอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย บางเบา พกพาสะดวก ถ้าพูดถึงเรื่องความเบาและความบางครับ ASUS Series ZenBook ก็ตอบโจทย์ในเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว ยิ่งเป็นรุ่นใหม่อย่าง Flip S ก็ขอบอกเลยว่าความเบาและความบางนั้นลดลงไปอีก ด้วยน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม และมีความบางเพียง สิบสามจุดเก้า มิลลิเมตร ก็สามารถพกพาไปทำงานเก๋ๆที่ไหนก็ได้ เรื่องความแข็งแกร่งก็แข็งแกร่งเกินหน้าเกินตาจริงๆครับ เพราะได้รับมาตรฐานทางทหาร เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี แปดหนึ่งศูนย์ จี Military Standard ที่ผ่านการทดสอบมาแบบโหดสุดๆ เบาบางสวยงาม และแฝงไปด้วยความอึดถึกทน ไม่พังง่ายๆอย่างแน่นอนครับ ยืนยันความแรงด้วย Intel Evo หลายคนครับอาจจะประมาทว่าโน้ตบุ๊กบางเบาอย่าง ASUS ZenBook Flip S คงจะทำงานอะไรไม่ได้มาก ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่ามันคือความคิดที่ผิดผิดผิดแหละ เพราะเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับมีสติกเกอร์ Intel Evo สติกเกอร์ที่ทาง Intel ยืนยันว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่มีมาตรฐานที่สูง มันจะทั้งเร็วทั้งแรงทำงานก็ดีเล่นเกมก็ได้ เพราะว่า Intel Evo เนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญมากมาย ที่ทำให้มันตอบโจทย์แบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู ที่ต้องใช้ Intel Generation ที่ สิบเอ็ด ตัว ไอ ห้า ขึ้นไป มีกราฟิกแบบ on ซี พี ยู อย่าง Intel Iris Xe ที่ทำงานสู้การ์ดจอแยกได้เลยทีเดียว แรมไม่น้อยกว่า แปด กิกะไบต์ ฮาร์ดดิสก์ต้องเป็น NVMe เอส เอส ดี ที่มีความจุตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ขึ้นไป และมี Wi-Fi หก กับพอร์ต Thunderbolt สี่ ดังนั้นจากสเปคที่ให้มาครับ เรียกว่าเห็นโน้ตบุ๊กที่มีโลโก้ Intel Evo แบบ ASUS ZenBook Flip S ก็จัดได้เลย ไม่ต้องคิดเยอะครับ การันตีว่าเครื่องแรงแน่นอน Intel เขาฟันเฟิร์มเลย ทำงานครอบคลุมทุกสายอาชีพ ASUS ZenBook Flip S ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ทำงานได้ครอบคลุมหลายอาชีพนะครับ ตั้งแต่งานออฟฟิศทั่วไป ยาวไปจนถึงงานหนัก ๆ อย่างตัดต่อออกแบบกราฟิก หรืองาน ทรี ดี ก็ทำได้ด้วย ซี พี ยู ที่เหมาะแก่การทำงานอย่าง Intel Core ไอ เจ็ด Generation ที่ สิบเอ็ด ตีบวกกับกราฟิก on ซี พี ยู ที่ไม่แพ้การ์ดจอแยกอย่าง Intel Iris Xe Graphics พร้อมกับแรมขนาด สิบหก กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ก็ทำให้การทำงานครอบคลุมจริง ๆ เลยครับ จะทำงานเอกสารกับโปรแกรมพื้นฐานอย่าง Microsoft Office ก็ชิล ทำงานอัดเสียง ทำเพลงก็ได้ ตัดต่อ Adobe Premiere Pro ออกแบบกราฟิก Adobe Photoshop และ Illustrator ก็ไม่มีปัญหา หรือจะขยับไปทำงานออกแบบ ทรี ดี ด้วย SketchUp ก็ไหวนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ยังสามารถใช้ ASUS Pen มาทำงานร่วมได้อีกด้วย ทีนี้ครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหน ASUS ZenBook Flip S ก็รองรับไหวแน่นอน สาย Entertainment ก็ครบเครื่อง นอกจากเรื่องการทำงานแล้วนะครับ การพักผ่อนแอบอู้งานส่องโซเชียลดูซีรีส์หรือว่าเล่นเกม ASUS ZenBook Flip S ตัวนี้ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน ด้วยการออกแบบสุดล้ำที่ให้จอ โฟร์ เค แบบ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว ที่สามารถพับจอได้ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถพับจอเป็นแบบตั้ง ดูหนังดูซีรีส์ผ่าน Netflix YouTube Disney Plus หรืออะไรก็ตาม ภาพก็สวยคมชัด สีสันสะใจอย่างแน่นอนครับ หรือจะเอามาเล่นเกมก็ถือว่าเล่นได้ดี ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์อย่าง FIFA Online สี่ หรือ .A ก็เล่นได้ หรือจะจัดหนักแบบเกม พับ จี หรือ Overwatch ก็พอไหวนะครับ และเรื่องความร้อนก็ไม่ต้องกลัว เพราะเครื่องมีระบบระบายความร้อนที่ดีอีกด้วย ส่วนเรื่องเสียงก็จัดเต็มด้วยเสียงที่ออกแบบโดย Harman Kardon แบรนด์ผลิตลำโพงระดับโลกอีกด้วย โอ้โห นอกจากการทำงานแล้วเนี่ย เล่นเกมก็ได้อีกเหรอเนี่ย ระบบการเชื่อมต่อครบครัน ASUS ZenBook Flip S ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่กักสเปคเลยนะครับ เพราะนอกจากเล่นเกมและทำงานแล้ว เรื่องการเชื่อมต่อก็ให้มาแบบครบๆ ไม่ว่าจะกล้องเว็บแคมนะครับ ที่ให้ความชัดระดับ Full เอช ดี หรือจะ Wi-Fi หก ที่ทำงานด้วยระบบ ASUS Wi-Fi Stabilizer และ ASUS Wi-Fi Smart Connect ที่นอกจากจะโหลดเร็ว แล้วยังเล่นเน็ตได้เสถียรสุดๆ อีกด้วย ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็ไม่ต้องถามเลยว่านี้อันนั้นมีให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีครบอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ต ยู เอส บี ก็มีทั้ง Type A และ Type C และที่จะโคตรยอดเยี่ยมเลยก็คือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยมีพอร์ต Thunderbolt สี่ ที่รองรับการชาร์จเร็ว และการโอนถ่ายข้อมูลที่มีแบนด์วิดท์สูงถึง สี่สิบ กิกะบิตต่อวินาที ถึง สอง ช่องเลยทีเดียว ครบขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วล่ะครับพวกเราทุกคน เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับจุดเด่นที่เด่นสุดๆของ ASUS ZenBook Flip S น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กบางเบา แต่ทำงานและเล่นเกมได้ด้วย เราเนี่ยต้อง work from home เพราะฉะนั้นการที่เราได้โน้ตบุ๊กดี ๆ เนี่ยถือว่าขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียวแหละครับ ยังไงก็ฝากโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเป็นตัวเลือกกันด้วยนะครับ ASUS ZenBook Flip S UX สามเจ็ดหนึ่ง ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้แล้วที่ BaNANA ทุกสาขา หรือจะช็อปออนไลน์แบบปลอดภัยได้ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ได้เลยและสำหรับ Top สิบ คลิปนี้นะครับ ผมโดนัทต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ